ถ้าพูดถึงเพื่อนสนิทที่สุดของเก๋เนี่ยก็ต้องปุ๊กเลยละค่ะ ปุ๊กกับเก๋เนี่ยรู้จักกันตั้งแต่ช่วงมัธยมต้นแล้วนะคะเรียกว่าเราเนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากๆเลย ทุกช่วงชีวิตของ moment ของเก๋เนี่ยหันไปกี่ทีก็จะมีปุ๊กอยู่ข้างๆเสมอค่ะ ก็เรียกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยปุ๊กก็ยังทำหน้าที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวเก๋ด้วยนะคะ ถ้าพูดถึงแก๊ง4ปอแล้วก็คือลูกๆ4ขาของเก๋ทั้ง4ตัวค่ะ ก็คือเขามีด้วยกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปอมปอมเปปเปอร์ป๊อปปี้ปอเปี๊ยะชื่อทุกคนเนี่ยขึ้นด้วยปอปาหมดก็เลยเป็นแก๊ง4ปอค่ะ แก๊ง4ปอเนี่ยเหมือนที่พักใจของเก๋ค่ะ เวลากลับบ้านเหนื่อยๆเนี่ยพอหันเห็นพวกเขารู้สึกว่ามีความสุขเราถึงบ้านแล้ว ไม่รู้เป็นเพราะพวกเขาพูดไม่ได้หรือเปล่านะคะ เก๋ก็รู้สึกว่าเขาเป็นผู้รับฟังที่ดีมากๆค่ะ ถ้าพูดถึงเพื่อนสนิทที่ปัจจุบันนี้เรื่องตำแหน่งเป็นคู่ชีวิตของเก๋เนี่ยก็ต้องพูดถึงพร้อมเลยล่ะค่ะ พร้อมเนี่ยเขาก็พร้อมสมชื่อนะคะ พร้อมก็ดูแลหัวใจเก๋ให้ความอุ่นของหัวใจเก๋เนี่ยมาตลอด10 ปีเต็มไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยล่ะค่ะ เพื่อนสนิทล่าสุดของเก๋เนี่ยนะคะก็ต้องบอกเพื่อนแนะนำให้รู้จักกันก่อนแต่งงานค่ะ The Clover Clinic เข้ามาพร้อมความเป๊ะความสวยความเรียบเนียนของเก๋นะคะเรียกว่ามาดูแลรูปร่างหน้าตาผิวพรรณของเก๋เนี่ยในวัยเลข 4 ซึ่งต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษ โดยเฉพาะวันสำคัญที่สุดในชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งก็คือวันแต่งงานของเก๋ที่ผ่านมานะคะ Thecloverclinic ก็เข้ามาชวนเก๋เข้าคอร์สเจ้าสาวค่ะดริปวิตามินดูแลรูปร่างแล้วก็ยกกระชับผิวหน้าของเก๋เนี่ยให้ดูสวยเปล่งปลั่งมีออร่าก็ถือว่าเป็นเพื่อนพิเศษที่สุดของเก๋เลยค่ะ และสำหรับสาวๆคนไหนนะคะที่อยากจะเป็นเพื่อนสนิทกับ Thecloverclinic แล้วก็เก๋ไม่ห่วงเพื่อนคนนี้นะคะมาเป็นเพื่อนกับ Thecloverclinic กันค่ะ